วันนี้จะมาเสนอขายพวกท่านทั้งหลายโปรดมาเชิญชม ผลงานนี้ช่างสื่อถึงอารมณ์รูปร่างโค้งมนก็มีครบ สีสันก็ช่างแสนสด จะได้พบกับโมนาลิปอน ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือก็เชิญท่านดูรูปภาพกันเอง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อยากจะได้ก็ต้องรีบเอา
ที่ฟังมามันก็น่าสนใจ ดูทันสมัยไม่เหมือนใคร แต่ขอลองมองใกล้ๆ โอ๊ยน่าตกใจมองไกลๆดีกว่า แต่โดยรวมภาพนี้สวย ถ้าลองขายดูคงรวยได้ งานประมูลก็ใกล้จะเริ่ม คนรอซื้อไปเพิ่มในคอลเลกชัน
โอ้ยแกก็อวยจนเวอร์เนี่ยคุณละเบอร์ฉันมากสีสันก็ดูไม่เก๋หากดูเปไปด้วยกันไม่ได้ อย่าหาว่าพี่สอนคนน้องๆจะขายไม่ได้ กล้าสู้ก็ไปขายดู คืออยากจะรู้ว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่งานประมูลรูปภาพประจำปีนะครับ และวันนี้ผมมีแขกรับเชิญคนสุดพิเศษนะครับเสี่ยบีมและเศรษฐีน้ำหน้าเศรษฐีน้ำมันนะครับ
วันนี้ฉันต้องชนะการประมูล
ก็ได้ ถ้างั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะประมูลภาพได้มากกว่ากัน
ครับสำหรับภาพวาดนะครับโมนาลิปอนะครับโดยศิลปินชื่อดังนะครับ ราคา 50 บาทนะครับ ปิดละหมื่นนะครับเรียกการประมูลได้เลยครับ
50,000ค่ะ
19 50,000นะครับ
ล้านหนึ่งครับ
99 ล้านนึงครับ9 ล้าน 2
2 ล้านครับ
99 2 ล้านครับ
5 ล้านค่ะ
19 5 ล้านครับ มีใครสู้ไหมครับ19 21ครับ
5.5 ล้านครับ
9 5.5 ล้านครับ มีใครสู้ไหมครับ
10 ล้านค่ะ
19 10 ล้านครับ สู้ไหมครับ
19 เอ็ดครับล้านครับ
นี่ใครเนี่ยรปภเข้าไป
ผมนี่แหละรปภแต่ความจริงแล้วผมอะเป็นประธานบริษัท ผมมาเพื่อที่จะประมูลภาพนี้ ในราคาล้าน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  ครับผม
ผมมาได้ด้วย